ในที่สุดผมก็ตัดสินใจทำจนได้ รวมคำศัพท์ภาษาฝรั่งเศสที่ใช้กันบ่อยที่สุด ไม่ว่าจะเป็นคำนาม คำคุณศัพท์ หรือกริยา พร้อมกับยกตัวอย่างวิธีการใช้ เข้ามาดูกันได้เลย French with Adi.
ก่อนเข้าเนื้อหา อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะครับ
Simple simple เป็นคำสรรพนาม แปลว่า ง่าย C'est simple comme bonjour. C'est simple comme bonjour. ง่ายเหมือนกล่าวคำว่าสวัสดี จริงๆ แล้วถ้าเทียบกับสำนวนไทย ประโยคนี้ก็คงจะหมายความว่า ง่ายเหมือนปอกกล้วยเข้าปาก แต่หากเราอยากพูดว่ามันไม่ง่ายอย่างที่คิด ก็สามารถใช้คำว่า c'est pas si simple. C'est pas si simple. Chef chef เป็นคำนามนะครับ แปลว่าหัวหน้า chef C H E F ซึ่งสามารถใช้ได้ทั้งเพศหญิงและเพศชาย หรือบางครั้งถ้าเราอยากระบุว่าเป็นเพศหญิงอย่างชัดเจนเราอาจจะใช้เป็น C H E F F E chef สำหรับเพศหญิงเขียนทั้งสองแบบไม่ผิดนะครับ Un chef, une chef, une chef. C'est qui le chef de la bande? C'est qui le chef de la bande? ใครเป็นหัวโจกแก๊งนี้ หรือว่าใครเป็นหัวหน้าแก๊งนี้ Ventre ventre un ventre เป็นคำนามเพศชายนะครับ แปลว่าท้อง C'est le huitième mois et son ventre est devenu bien rond. C'est le huitième mois et son ventre est devenu bien rond. เข้าเดือนที่ แปด แล้ว และตอนนี้ท้องของเธอก็กลมขึ้น Un ventre devenu bien rond โดยปกติแล้วคำคำนี้จะไม่ค่อยพูดถึงคนอ้วนกันนะครับ แต่จะพูดถึงคนท้องซะมากกว่า โดยเฉพาะบริบทนี้เราจะพูดถึงว่าเข้าถึงเดือนที่ แปด แล้ว แล้วท้องเธอก็เริ่มกลมขึ้น แต่ถ้าเพื่อนๆอยากพูดว่าเธอท้องใหญ่เพราะอ้วน เราสามารถพูดได้ สอง แบบนะครับ T'as un gros ventre หรือไม่ก็ T'as un gros bide คำที่ สี่ นะครับ vendre vendre เป็นกริยานะครับ แปลว่าขายนะครับ Mon voisin vend des fringues aux puces. Mon voisin vend des fringues aux puces. เพื่อนบ้านฉันขายเสื้อผ้าอยู่ที่ตลาดนัด Fringue หมายถึงเสื้อผ้านะครับ มันจะเป็นคำ familier หน่อยๆนะครับ ส่วน puce ก็จะเป็นพวกตลาดนัด หรือว่าภาษาอังกฤษเรียกว่า flea market นะครับ คำที่ ห้า นะครับ suivre suivre เป็นกริยานะครับ แปลว่าตาม ติดตามนะครับ N'oubliez pas de suivre le manuel. N'oubliez pas de suivre le manuel. อย่าลืมทำตามคู่มือนะครับ Suivre le manuel แปลว่าให้ตามคู่มือ หรือจะพูดอีกอย่างหนึ่งก็คือ suivre les indications. Suivre les indications. แล้วก็มาถึงคำสุดท้ายสำหรับวันนี้นะครับ Mariage un mariage เป็นคำนามเพศชายนะครับ แปลว่าการแต่งงานหรือชีวิตคู่นะครับ Il fait tout pour sauver son mariage.
Il fait tout pour sauver son mariage. เขาทำทุกอย่างเพื่อไม่ให้ชีวิตคู่พัง Il fait tout pour แปลว่าเขาทำทุกอย่างเพื่อ sauver son mariage ช่วยชีวิตคู่ หรือว่าช่วยไม่ให้ชีวิตแต่งงานพังนะครับสำหรับวันนี้ก็จบแล้วนะครับ เจอกันในตอนถัดไปนะครับ Au revoir.
อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ และกดกระดิ่งเพื่อติดตามผลงานของเรา Au revoir.